สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอำภาพรรณไม้เรามีเสน่ห์ โอ้ ไม่ใช่เสน่ห์ บอนกระดาษด่างนะคะ มีกี่กระถางเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกระถางนะคะ กระถางละ 100 บาทค่ะ นี่ค่ะ กระถางที่ 1 นะคะ 100 บาทค่ะ นี่ได้ตั้งสามต้นนะคะ กระถางนี้เนาะ ด่างหนึ่งต้นนะ นอกนั้นเอาไปลุ้นเอานะคะ ด่างแบบนี้เลยค่ะ กระถางที่ 1 นี่จ้า อันนี้กระถางที่ 2 จ้ะ ใหญ่นิดหน่อย ใหญ่ไม่นิดหน่อยหรอก ใหญ่มาก 100 บาทเอง ดูสิคะ ดูความด่างก่อน นี่มีตั้งหลายใบ กระถางที่ 3 ค่ะ กระถางนี้ นี่ค่ะ ยังน้อยอยู่เลย 100 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้กระถางที่ 4 ค่ะ ดูลายก่อน นี่จ้ะ 100 บาทจ้า กระถางที่ 5 อันนี้ด่างแบบขาวนวลขาวจั๊วะค่ะ 100 บาทจ้า กระถางที่ 6 จ้า นี่กระถางนี้ลายแบบวากิวค่ะ เต็มเลย เต็มใบ 100 บาทเหมือนกันค่ะ กระถางที่ 7 กระถางนี้ก็ 100 บาทจ้า กระถางที่ 7 นะคะ กระถางที่ 8 ค่ะ อันนี้ก็คือ นี่ค่ะ กระถางที่ 8 ใบแหว่งนิดนึง ใบใหม่ดูสิคะ ปังมาก 100 บาทค่ะ ทุกต้นมีค่าส่ง 80 บาทนะคะ นี่จ้า ให้ดูก่อน